ครับ ถามเลยครับ
ผลประชุมวันนี้ค่ะมีคุยเรื่องเลขาสมชไหมคะ
มีครับยังไม่ตั้งครับยังคอยเรื่องของกฎหมายอยู่นะครับคงเป็นอีกสัก10 วันนะครับคอยความพร้อมนิดนึง
แล้วจะเป็นอาคารอีกอาคารหนึ่ง
<coughs> น่าจะครับนะครับเดี๋ยวลอง
กฎหมายนี่คือการโอนย้ายหรือว่า เรื่อง
เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับอย่าพึ่งเลยนะครับเอาความเหมาะสมดีกว่ายังไม่เหมาะสมที่จะพูดนะครับ แต่ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็ทางสมช.ก็ปฏิบัติงานได้อย่างเต็มสมรรถภาพอยู่แล้วนะครับไม่มีตกหล่นอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
ไม่ว่าจะตั้งคนนอกคนในก็ไม่มี
<coughs> ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วตอนนี้มีชื่อเดียวใช่ไหมคะ
ต้องให้กำลังใจคนในสมช.ได้ไหมคะว่าบางทีก็ไม่สามารถจะขึ้นได้เลยอาจจะต้องเป็น
ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับทางท่านรักษาการเลขาก็พูดอยู่แล้วนะครับวันนี้ไม่มีบรรยากาศเป็นไปได้ด้วยความ สุขครับ เดี๋ยวท่านให้สัมภาษณ์อีกทีก็ได้ถ้าไม่เชื่อถามท่านดูแล้วกันนะครับ แต่เรื่องผมว่าเรื่องสำคัญกว่าวันนี้ที่เราใช้เวลาที่ท่านบอกมาใช้เวลา แป๊บเดียวเนี่ยแต่ส่วนมากก็คุยกันเรื่องของ ทางท่าน รักษาการเลขาก็อธิบายให้ฟังถึงที่มาที่ไปของสมช.นะครับซึ่ง ผมเองผมก็ใหม่ก็เลยทำความเข้าใจให้มันเยอะขึ้น นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาที่อิสราเอล อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราถกกันนานนะครับมีการแจ้งสถานการณ์อย่างเชิงลึกนะครับแล้วอะไรที่ผมพูดได้ผมก็จะพูดแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายเรื่องซึ่งเราต้องระมัดระวังเรื่องความละเอียดอ่อนเรื่องของตัวประกันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่า สาระสำคัญก็คือว่าสงครามมีแนวโน้มว่าจะขยายวงกว้างไม่ใช่แค่ระหว่างคู่ขัดแย้งสองคน นะครับจะขยายวงกว้างเข้าไปในระดับ ภูมิภาคมีความเป็นไปได้โดยเฉพาะยิ่งที่จอร์แดนแล้วก็เลบานอน ซึ่งมีประมาณ10ประเทศแล้วตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปพูดคุยกับ ประชาชนของเขาที่อยู่ใน2ประเทศนี้เรื่องของการให้พิจารณาเรื่องการอพยพ นะครับเดี๋ยวทางเราก็จะไปประเมินกันอีกทีหนึ่งว่าต้องมีการแจ้งให้ทราบ ถึง ประเด็นปัญหาที่มันจะลุกลามไปในระดับภูมิภาคซึ่งมีความเป็นไปได้ นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ เหตุผลที่พอจะมี ทราบข้อมูลมาว่าอาจจะขยายวงไปก็เพราะว่าเริ่มมีการทำสงคราม ทางด้านไซเบอร์กับทางด้านใช้โดรนมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เรามีความเป็นห่วงว่าจะมีการ ขยายวงกว้างไปสู่ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงด้วย เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ แรงงานไทยที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะครับ ก็ต้องมาพิจารณาว่าจะต้องทำไงต่อไป ส่วนที่อิสราเอลเอง คนตอนนี้ คนงานที่แจ้งเจตจำนงจะกลับมาเนี่ยก็จะหมดแล้ว ไฟล์วันนี้ก็ว่างประมาณ100 กว่าซีทนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ไม่อยากใช้คำว่าหมด ภารกิจของทางรัฐบาลแต่ว่าเราก็ต้อง พูดคุยต่อเนื่องกับคนที่ยังอยู่ว่ามีความ รุนแรงของสงครามที่จะขยายวงกว้างไปได้ก็ต้องบอกมาว่าถ้าเกิดจะแจ้งเจตจำนงว่าอยากจะกลับ นะครับ แต่ตรงนี้ก็มีความซับซ้อนอีกเหมือนกันว่า มีแรงงานจำนวนหนึ่งซึ่งเราไม่ทราบจำนวนจริงๆนะครับ ความมั่นคงแจ้งมาว่าก็น่าจะมีอีกจำนวนพอประมาณที่ไม่ได้แจ้ง ตอนที่ออกไป สรุปแล้วคือเป็นแรงงานที่ไปโดยไม่ถูกต้อง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับเรื่องใหญ่กว่าคือเราต้องพยายาม เสาะหาให้ได้ว่าคนเหล่านี้อยู่ที่ไหน นะครับแล้วก็แจ้งตรงไปให้ทราบถึงความ รุนแรงการเขาจะได้ตัดสินใจที่จะกลับมาได้ ก็คือถ้าเกิดถึงแม้จะไปถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเรายินดีรับกลับมาได้นะครับ แล้วก็แรงงานที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะกลับ เราต้องการจะให้มีการแน่ใจว่าการสื่อสารที่สื่อสารออกไปเนี่ย โดยบุคคลที่สองโดยรัฐบาลจะสื่อสารตรงไปเองว่าความรุนแรงของสถานการณ์เป็นอย่างไร อย่างน้อยพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นั่นจะได้ทราบถึงความรุนแรงของสถานการณ์เองจากรัฐบาล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีการคุยกับทางกระทรวงต่างประเทศและก็กระทรวงแรงงานเพื่อที่จะหารายชื่อแล้วก็ถ้าเกิดมี ทางที่จะติดต่อไปได้ทาง ก็จะติดต่อไปนะครับแล้วก็ส่งข้อความไปแจ้ง ว่าสถานการณ์มันรุนแรงขนาดไหนอย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องของตัวประกันก็ยังทำงานกันอย่างเต็มที่ประเดี๋ยวจะมีการพบปะพูดคุยกับทาง ท่านรองนายกที่เพิ่งบินกลับมานะครับเมื่อกี้ก็เจอท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านเองก็ให้ข้อมูลมานะครับตอนนี้ก็ ทุกๆฝ่ายช่วยอย่างเต็มที่แต่ว่าเรื่องของการให้ข่าว เรื่องของการที่ มีหลายๆฝ่ายช่วยเหลือกันก็ดีแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ได้มีการขอร้องไปทุกๆหน่วยงานว่าถ้าเกิดต่างคนต่างทำเนี่ยก็ให้ มีการ synchronize เรื่องข้อมูลให้ดีจะได้ไม่มีการสับสน นะครับซึ่งก็แนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีแต่ว่าก็ต้องคอยก่อนว่าจะมีข่าวดีจริงๆเมื่อไหร่เราเองเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรนะครับเพราะเรื่องการอพยพก็เป็นเรื่องการละเอียดอ่อน นะครับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างสูงสุดนะครับขอบคุณครับ
ท่านนายกคะในภาวะสงครามที่ในภาวะการมีปัญหาความขัดแย้งที่จะขยายวงกว้างตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่ต้องกระทบภูมิภาคแล้วก็ประเทศไทยคือเรื่องของเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยรัฐบาลเตรียมที่จะรับมืออะไร
ครับอันนี้ก็มีการพูดคุยกันในวงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นความมั่นคงทางพลังงาน ก็เมื่อวานก็มีการพูดคุยกันกับทางท่านรัฐมนตรีพีระพันธุ์ซึ่งในเร็วๆวันนี้ท่านก็คงเสนอมาตรการความมั่นคงทางพลังงานมาเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนนะคำถามเมื่อกี้เป็นคำถามที่ดีว่า ถ้าวงสงครามเนี่ยขยายวงกว้างออกไปเนี่ยก็มีผลกระทบต่อไป นะครับแต่ประเทศที่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือประเทศที่มีแนวโน้มว่าจะขยายวงกว้างออกไปเนี่ยความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับเราเนี่ยมีน้อย นะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวัง เหนือสิ่งอื่นใดสำคัญกว่าคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในประเทศที่มีแนวโน้มว่า ความรุนแรงจะขยายตัวไปตรงนั้นนะครับ
การตั้งรับการขยายวงกว้ พร้อมไหมคะ
สงครามค่ะการเราได้เตรียมการความพร้อมในเรื่องของการอพยพหรือการแจ้งเตือนคนที่อยู่ในประเทศนั้นๆด้วย
นี่ครับวันนี้ที่มีการพูดคุยกันวันนี้ก็เพิ่งก็รับทราบข้อมูลว่ามีแนวโน้มว่าจะขยายไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องไป เขียนแผนออกมานะครับคงต้องมีการเริ่มแจ้งเตือนไว้แล้วนะครับ
การตั้งรับของเราถือว่าเรามีการเตรียมความพร้อมไว้ใช่ไหมคะ กับสงครามที่จะขยาย
เต็มที่ครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านนายกคะทราบเรื่องโรงงานน้ำตาลที่จะหยุดงานวันที่ 5 พฤศจิกายนหรือยังคะ
ยังครับยังไม่ทราบเลยครับ
เขาเรียกร้องเงินอุดหนุนค่ะตอนแรก
เรียกร้อง
เงินอุดหนุนของฝ่าย
ครับ
ตรงนี้มีการคุยขั้นตอนนี้
ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบเลยครับ เดี๋ยวจะไปคุยครับ
ท่านนายกคะของเรื่องตัวประกันเห็นว่าในส่วนของท่านเราจะดำเนินตัวประกัน 22 คนนี้จะปล่อยตัวท่านนายกจะรับทราบรายงาน
เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับขออนุญาตว่าไม่พูดในที่นี้ดีกว่านะครับเข้าใจว่าทุกท่านมีความหวังดีมีความปรารถนาดี นะครับ
เมื่อวานนี้ของท่านนายกเปิดเผยนิดนึงตรงที่คุยกับท่านนายกอิสราเอลเรื่องของการเปิดรับอะไรการต่อรองเงื่อนไขที่จะเปลี่ยน คืนตัวประกันปล่อยตัวประกัน
ครับอันนี้ก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดต้องการอะไรต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรนะครับตรงนี้เราเต็มที่ครับเอาชีวิตของพี่น้องประชาชนกลับมาให้ได้ก่อนแล้วกัน นะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยไม่มา
การ
ขยับครับเสร็จขยับนิดนึงครับขอบคุณครับขยับนะ มีหลายร้านครับ
ไม่
ไม่ถอยมาก่อนครับ ไปเรื่อยๆซ้ายได้
โต้งแสบมึงไม่ต้องเบาได้ไหม ไอ้ทั้งไม้ทั้งมือถือตรงนั้นแหละ
ทางยาวเลยครับ พี่ยาวเลยครับ ทางแคบนะครับทางแคบครับ
หยุด ไม่ขยับไปอีกนิดนึง ไม่ได้ละไม่ได้ละหันหลัง
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้เดี๋ยวตู้เขาล้ม
ใจเย็นนะใจเย็นตู้พังเด้อ ใจเย็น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 น้อง
โดนอะไรจับ หน้าไม่ชอบ หน้าไม่ชอบแล้ว ทีวีเลย ไปยิงตู้
ขยับเลยครับ ถ้าไม่ขยับเดินไม่ได้นะครับ
เปิดทางเปิดทาง
ขอบคุณมากครับ
ข่าวถอยไปตรงนั้นเลยนะคะเดี๋ยวมันชนราง กว้าง
อย่าง ก็บอกแล้วมึงบี้ไม่หยุด
ครับครับถ่ายได้
พี่ถอยหน่อยนิดนึงครับ
ถอยไว้ดิ
ตำรวจมาครับ
บอลสวัสดี สวัสดีคุณผู้ชม Dailynews Online ทุกท่านนะครับขณะนี้เวลา 9:45 น.
เดินเลยครับด้านนี้ครับเดินก่อนนะครับ
รายงานสดอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ได้เข้าประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ
ให้เป็นนายกเข้าคนเดียวเหอะ ให้ทีมทำเนียบถ่ายให้ทีมทำเนียบถ่าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ตัวแทนคุณ ทางเหนือร้านแปด
หลังจากที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ ครับเป็นประธานในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเสร็จสิ้น ท่านก็นะครับเดินออกมาจากสำนักงานสภาความมั่นคง แล้วก็ได้มีการแวะครับห้าง มีการแวะ ในส่วนของ ร้านค้าที่อยู่ภายในทำเนียบนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งอันนี้ก็แวะมาที่ร้านเบเกอรี่นะครับ ก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับ พ่อค้าแม่ค้าถึง นะครับข้าวของที่อาจจะมีราคาขึ้นสูงหรือเปล่าอันนี้ ทางแม่ค้าก็เหมือนได้มีการบอกว่าราคาไข่ช่วงนี้ราคาไข่จะสูงนะครับ การพูดคุยกันครับสอบถามถึง ความเป็นอยู่นะครับ สวัสดี190ท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่อง Dailynews Online ด้วยนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันที่2พฤศจิกายนนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้สดๆจากทำเนียบรัฐบาล ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ขณะนี้อยู่ในร้านเบเกอรี่
ถั่วสามสีค่ะอร่อย ของร้านกาแฟนี่นานยังอ๋อ
ขยับเลยครับขยับไปขวาครับ
เราเอาไหนดีอ่ะ ไหนใกล้ อ่ะนี้แล้วก็เข้าด้านหลัง
นี้ดีกว่าจะได้เดินผ่านนี่นะ
พี่เล็กเลย พี่ตัวจ่ายตังค์ด้วยครับ
นายก fasting ไม่ได้แล้ว เลยชั่วโมง ว่าแล้วลืมอะไร ท่านนายกทานเมนูอะไรคะ
อเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาล
เปิดประตูแล้วนะครับระวังประตูหนีบนะผมก่อนแล้วนะ ระวังประตูหนีบนะครับ
ท่านนายกนะครับสั่งกาแฟ อเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ขออภัยด้วยนะครับหากมีกล้องมีการสั่น มีการโคลงเคงบ้างครับต้องวิ่งตาม
ไม่ทิ้งสเปซอะ
ระวังกลวยระวังกลวยตา
มารีบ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 มาระวังระวังระวังยาวเลยยาว เลยยาวเลย ได้แล้วพอเลย ได้แล้วพอ
ไปแบ่งกันนะใครใคร
โบโทษ
มันต้องมีคนจับเนี้ย
ยาวมายาวมายาวมา
เปิดขวานะเปิดขวา
ทางนิดนึงครับ
ออกขวาเลยออกขวาเลยนะช่างภาพออกขวาเลยขวาเลยขวาเลย
อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล กินอย่างนี้ถือว่า
ขณะนี้ ครับคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เดิน เข้าตึกไทยคู่ฟ้าไปแล้วนะครับ ทราบว่าจะได้มีการปฏิบัติภารกิจต่อไปนะครับหลังจากที่ได้เข้าประชุม ที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ โดยในวันนี้ในหัวข้อการประชุม ทางด้านของ พลเอกสุพจน์มาลานิยมนะครับ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติจะเกษียณอายุราชการนะครับในวันที่ 30 กันยายน 2566 และยังไม่ได้มีการคัดเลือก บุคคลนะครับที่จะมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมช.แทนนั้นนะครับ ในวันนี้ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้มีการนะครับให้สัมภาษณ์ล่าสุด เมื่อวันที่ ครับ30ที่ผ่านมานี้นะครับถึงความคืบหน้าในการแต่งตั้ง เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติที่นายกจะเป็นประธานการประชุมในวันที่2ก็คือวันนี้นะครับตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เสนอชื่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ในวันที่7พฤศจิกายนนะครับคืบหน้ามีรายงานว่าจะมีการเสนอชื่อพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขยับขึ้นเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับเทียบเท่าระดับ C11 คาดว่าจะมีการเสนอชื่อพลตำรวจเอกลอยเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบ ให้โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคาดว่าจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่7พฤศจิกายนนี้ ซึ่ง ที่ ครับท่านนายกได้เข้าประชุมเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับกับสื่อมวลชนเล็กน้อยนะครับว่าวันนี้ยังไม่ได้มีการแต่งตั้ง เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านใหม่นะครับ แต่นะครับท่านนายกย้ำนะครับว่าอีกประมาณ10วันนะครับ ตอนนี้รอขั้นตอนตามกฎหมายแต่นะครับ ยืนยันว่าไม่มีปัญหานะครับไม่มีข้อขัดข้อง ตอนนี้ก็คิดว่าชื่อคงจะลงตัวนะครับพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน่าจะนะครับได้โอนย้ายมาเป็น เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่ อันนี้คุณผู้ชมต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีคุณผู้ชม265ท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ช่อง Dailynews Online ด้วยนะครับ ตอนนี้ขณะนี้แอดมินครับรายงานสดอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล 9:55 น. <coughs> โอเคนะครับถ้า ช่วงนี้คิดว่าคงจะยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับ เมื่อเช้านี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นก็จะมีทางด้านของคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ คุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนะครับ ที่เข้าร่วมประชุมรวมถึงผู้บัญชาการทหารสูงสุดรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการคลังนะครับ รวมถึงคณะผู้บริหาร ระดับสูงของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับที่ได้เข้าประชุม โอเคนะครับช่วงนี้แอดมินขออนุญาต ยุติการรายงานสดลงเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งขณะนี้ ขอยุติการรายงานสดลงก่อนครับสวัสดีครับ